วันนี้รอแต่เพิ่นซื้อสั่งอะนะเอาเงินมาเลยสั่งหินสั่งอันนั้นแล้วบัดนี้เนาะ
ช่างดินช่างชายช่างถ่อมันแหละ
สั่งท่อสั่งหยังแล้ว
ยังยังไม่ได้ไป
จ้างบ่ลูกอันนี้
โดย
เท่าไดนี่
พันหนึ่ง
พันบาท
โดย
โอ้ถ้าเป็นเงินกีบลาวเขาก็หกแสนกว่ากีบเนาะ
โดย
อืม สวนผักจะบ่นั่น
โดย
มีอย่างในสวนผักจะนะป้าไปเบิ้ง กราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนบ่ว่าสิอยู่ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าอยู่ทั้งต่างประเทศเนาะขอสบายดีแล้วกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อ่า YouTube ของพี่น้องมินตาคือเก่าคือเดิมพี่น้องเลยอ่ามาพบมาพ้อกันเมื่อนี้อยู่ อ่าที่เฮือนของน้องพ่อน้องร้อยทุกคนเลยไปได้มาเยี่ยมเพิ่นแต่โดนๆเนาะเมื่อนี้ก็อ่าถือว่ามีโอกาสแน่พี่น้องเลยก็เลยอยากมาลิ่นน้ำ อ่านำน้องพลอยน้องลอยทุกคนเลย กะ อ่าทางสองคนเพิ่นนี่ก็เป็นอ่า สาวน้อยฟ้าแฝดทุกคนเลยเนาะ <laughs> สาวน้อยฟ้าแฝดเป็นตาแพงได้สาวพลอยสาวลอยพี่น้องเลย อ่าจังใดกะสิพาพ่อแม่พี่น้องไปติดตามรับชมภาพบรรยากาศน้ำกันพี่น้องเลยก็ได้ยินข่าวว่าทางน้องพลอยนี่ก็มีผู้ใหญ่ช่วยเข้ามาเนาะ อ่า อ่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นช่วยอานาหยังพี่น้องเลยกะแม่น้องมินตาเลียวมากก็เห็น เห็นเพิ่นขุดคุมคือสิแม่นคุมห้องน้ำบ่หรือจังใดอาจังใดกสิพาพ่อแม่พี่น้องไปติดตามรับชมภาพบรรยากาศน้ำกันทุกคนเลยก่อนไปก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ อ่าเข้ามาติดตามรับชมพี่น้องเลย มื้อนี้ก็อ่ามีโอกาสเนาะได้มาเยี่ยมมายามเพิ่น โอเค ทุกคนได้เฮาไปติดตามรับชมภาพบรรยากาศน้ำกันเลย โอเค พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็มาฮอดเทือน น้องพลอยน้องลอยเป็นที่เหี้ยมห้อยแล้วบ่ได้มาแต่โดนๆพี่น้องเลย มาเยี่ยมมายามน้องพลอย ยามแรงๆพุ่น นางเต็มอยู่ตารางเฮือนผู้ อ๋อเธอ เห็ดแสงเด้ทางนี้
ทางนี้อยากกินน้ำ
อยากกินน้ำสบายดีเด้
สบายดี
อ เลยอ้าเธอน้ำสั่ง
เอากินนะแม่
ก๊อก เป็นจังไดเมื่ออ่ามาแต่ก่อนคือน้องพลอยว่าน้ำบ่ใสว่ะ ใส่บ่บัดนี้
มันมันอยากใส่ข้าวนะน้ำตาลนี่นะ
อืมฮึยออันนั้นโถเลยบ่ลูก
อืม อยากกินนะอันนี้จ้ะมันก็ใส่อยู่ดิ
คือใส่อยู่เด้นี่เนาะ ธรรมดาอยู่
อิ่มแล้วบ่ลูก
มาลิ่นน้ำน้องพลอยน้องลอยพี่น้องเลย สาวแหล่เพิ่นก็มาลิ่นพี่เนาะ
อืมมาเล่นพี่เลยสักวัน
อ่าอากาศร้อนปินมาทางนี้บ่านี่ว้าสบายดีสบายดี
สบายดี
โอ้เธอมันยังได้ถุงยางยังอะนะ
แกงคูน
โอ้ยเดี๋ยวไข่มดแดงจะดอกเดียวไป
แกงคูนมาให้คนเฒ่าเคี่ยว
เออ เคี่ยวหมาก อืม
เอาไป
มันยังเอาหัวลายๆทั้งหลังอันนี้
กินงอนเพิ่นนี่ดิ
บ่ กินมาพี่ตรงนู้นค่ะ
แบ่ง
แบงหาแบงอ้าบ่ได้มาลิ่นนะหมอแบงแต่เฮิงอันนี้เป็นหัวลายทั้งต่อบัดนี้
มึงได้เพิ่นช่วงอ่ะ
หมอแบง สบายดีป้าลุงนู้นค่ะ
สบายดีเพิ่นนะแม่
อ้า
สบายดีเจ้าหมอ
ตายที่เฮยหัวลายเนาะเป็นงอนใช่นี่
ตายแล้ ว มาลิ่นมันน้องพลอยพี่น้องเอ้ยน้องพลอยน้องลอยเป็นยังไงสบายดีเบิดทุกคน
ก็
สบายดีเพิ่นนะแม่
สบายดี
ไปโรงเรียนอยู่ว่ามื้อนี้
ไป
หาก็มาฮอดบ่
โดย
อืม
ตอนแรงไม่ได้ไป
อ่าเฉพาะบ่เห็นเจ็บขี้เหงื่อนะโมดอก
เฮ้ยตอนแรก ตอนแรกกูไป
อ่า อ่า
บ่ไป
บรรยากาศยามมื้อแลงอากาศร้อนแห้งเนาะ
โดย
อากาศร้อนแห้งแห้งเมื่อเมื่อเมื่อวานนี่กับมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
ฮ้อนแห้ง
ร้อนหลาย
นี่เนาะฮ้อนเลยเลยไปใส่ก็บ่ได้
แม่น้องมิตรก็มาลิ่นอยู่พี่
โดย
เป็นจึงได้ลูกสาวไปทำงาน
และทำงานอยู่น้ำสู้น้ำแผ่นเพิ่นพุ่นแหละ
เอ้า
<laughs>
เพิ่นอยู่ไทยเพิ่นบ่
แม่น
โอ้เพิ่นไปเฮ็ดเวียกอยู่กับแฟนเพิ่นบ่
แม่น
เอ้า แนวสิได้เงินหลายแท้บัดนี้
เออใครได้เนาะ
<laughs>
ยังได้แต่ลูกแหละ
อ่า แฟนคนลาวเฮานี่บ่หรือคนไทย
คนเก่าเพิ่นนั่นแหล้ว
หัวเก่าเพิ่น
เออคนเก่าคนเก่าเพิ่น
เอ้า น้องน้องมีทนายอ่านะ ว่าแล้ว <laughs> เนาะโอ้ย
แม่นก็แม่น้องนิตาว่าเนาะ แต่เงินมีเงินคำมาแต่งเอาก็ว่าแต่บ่คืนเพิ่นเนาะ
เออ
ตัวเองเบิ่งคลิปได้นี่สั้นบ่ได้ฮู้จักว่า
แม่นแม่น
แม่น้องนิตาถามนี่ได้นี่
แม่นอยู่
เป็นอัน
<laughs>
คนใหญ่ส่งมาให้เบิ่งได้
เออ
ให้แม่น้องมิตรเบิ่งคลิปของน้องมิตรแต่แม่เพิ่นมาสัมภาษณ์แม่บ่ฮู้ว่าแม่เอาแต่ลูกให้เพิ่น
อ่า อ่า เออ
เวลาเพิ่นไปเว้าจักเว้าอีหยังเด้
อืมอืม
เฮาน่ะบ่ฮู้เนาะลูกว่าอยู่
อืม
แต่แต่เด้มื้อนี้
เฮาก็บ่จักนำเพิ่น
เบิ่งเห็นของแม่น้องตาเพิ่นส่งมาให้
เขาถามเพิ่นอยู่เคยถามเพิ่นอยู่
เออเออ
อ่าเพิ่นเรากลับไปอยู่น้ำกันหั่นเนาะอืมสมพอผมว่าหลายๆคนเขามามักมาหักเพิ่นหรือบ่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 ตอบรับจักคม
แม่น บ่บ่ตอบว่าฮับสิเอาก็เพิ่นแม่นบอกว่านั่นเด้
จักคน เออ เพิ่นลงไปแล้วเพิ่นไปอยู่น้ำกันแล้วบ่
เอออยู่น้ำกัน
อืม
อันนั้นแหละปูนผาเงินใหม่เพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดจังได๋แม่จังไปได้
เออ
แม่ก็บ่ฮู้คือกันได้ว่าแม่น่ะบ่ฮู้ว่า
เออ
ว่าสิมีรถไผมาเอามาเอาก็บ่ฮู้จักก่อน
<laughs>
โย่เราคือจะว่าจักผัวเก่าอยู่แล้วไผมาเอาเราไปว่าซั่นนะแม่บ่ฮู้ว่ะ
แล้ว อืมอืม อืม
แต่เห็นนั่นพวกเฮ็ดบัตรน่ะมาเอาเพิ่นไป
อืม
เป็นบัตรสัมภาษณ์สัมพีแต่แม่ฮู้อยู่น่ะบ้านไงอะกัน แม่บ่ฮู้จักว่ะ
แล้วอันนั้นอันลานได้ใช่ไหมนี่
ลานก็ยังน้ำเพิ่นเพิ่นแล้วเพิ่นเอาไป
เอาไปน้ำบ่เออเพิ่นเอาไปน้ำกัน
เอาไปน้ำ เอาไปน้ำกัน
ก็เอาไป
อืมอืมเงินค้ำได้ฝากมาให้แม่ใช้อยู่บ่
ได้อยู่
เออ <laughs> ก็ใครกว่า อันบ่ได้ไปหาเนาะ
แม่น
อืมเพิ่นไปอยู่น้ำกัน คือเก่าสมพ่อ เอฟ ซี เพิ่นก็เสียอยู่เด้อ
อืม
พระเจ้าก็ว่าโอ้ยน้องมิตรนี่ ถิ่มคนเก่าบ่ได้ดอกก็เจ้า
เออแม่น
เออ
เอาไปหาไปตู้เขียวเด้อเด้อ
แม่นความ เอฟ ซี ว่าว่าลิสเนาะ
แต่ผู้ใหญ่ถาเงินมาแล้วก็ติดตามมาเลยอยู่
อืม
เพิ่นไปอยู่น้ำไผอีแม่อยู่น้ำแฟนเก่าเพิ่นว่ะ
เออเออ เออ
โอ้เราก็ย่าเพิ่นเนาะเราก็แนมเพิ่น กุ้มกลางกับลูกเราอ่ะเออ
เฮ็ด คะแนนคะแนนว่าอยู่ไปถูกต้องกันเนาะเฮาก็บ่ได้ว่าแนวใดเนาะ
เออ เออ
ทางแม่ก็ได้
เออ
เออ
แต่ว่า ผาเงินมาค้ามาให้กับบ่ท่านว่าว่าสิเอากันเราอะบ่ท่านว่าจะจีบกับเพิ่น
อื ม
อาสิส่งให้ตลอดเงินเราอะ
เออทางผู้ใหญ่เพิ่น
ฟังพังๆไปสักก่อนถ้าว่าบ่มีผู้เอาอีหลีนะเราอะนะบ่มีผู้เอาผู้เบิ่งผู้แย่งนั่นแต่สิเว้ากับแม่เราอะ
เออ อ่า
อ๋อนะ
แต่ว่าบัดนี้คือสิบ่ได้แล้วบัดนี้เนาะ
เออ
<laughs> อ่า
ไปแล้วนี่เราไปแล้วหัวเลยเด้
เอ้ ยมาลิ่นน้ำมันน้องพลอยพี่น้องเอ้ยพอดีเจอแม่น้องมิตรอยู่นั่นพอดีว่า
อ่า
เป็นญาติกันแน่เนาะเฮาก็มา
อ่าก็มาลิ้นนี่ซื้อมือและญาติกันพี่น้องกันกับน้องพลอยน้องลอยอ่ะ
มาลิ่นอยู่พี่ เป็นพี่น้องเดียวกัน เออ น้องพลอยน้องลอยคือ ยิ้มแย้มแจ่มใสแท้เดี๋ยวนี้ <laughs> บ่คืออารมณ์ดีแท้ คือได้ยินข่าวว่าคุดคุดหยังก็อันนั้นน่ะ
ของน้ำ
คุณน้ำ
โอ้สิได้ห้องน้ำใส่แล้วบ่เดี๋ยวนี้น่ะ พอลูก
โดยนะเพิ่นนะแม่ดูวิ
อืมเธอ ได้ผู้ใหญ่ช่วยเขามาเลยเนาะ
โดย
อืม
เออ ผู้ใหญ่ทางไหนลูก
ทางกรุงเทพกรุงไทยพู้น
โอ้ทางกรุงเทพกรุงไทยพุ่นอืม <laughs> ผู้ใหญ่ทางกรุงเทพกรุงไทยเพิ่นช่วยเขามาอีกเลยเนาะ
โดย
เออ เพิ่นเช็ดห้องน้ำให้บ่บัดนี้นะ
โดย
อืมเธอขุดเลยเนาะทางน่ะแล้วแล้วบ่ขุดนะ
แล้วแหละ
เมื่อได้สิมีหยังเข้ามาบัดนี้
บ่รู้
<laughs> ขุดขุมไว้ซื้อบ่จัน
โดย
เออ
ถ้าเพิ่นฝากเงินมาบ่ล่ะ
เอาเพิ่นผากมาให้
โดย
ผากมาให้ทางแม่บ่หรือว่าคุยทางน้องพ่อน้องร้อยบ่ลูก
คุยทางแม่
คุยทางแม่
โดย
บ่แม่นเพิ่นจีบแม่เจ้าบ่สัน <laughs> เออ
ก็ยังบ่ฮู้เลยเนาะ
ฮิบ่หยอกน้องพลอยกัน
อ่าหยอกเพิ่นเด้
เออ เออ
อืม
อ่าพี่น้องเอ้ย ได้ผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยเนาะ สิมาสร้างห้องน้ำให้โอ้ดีใจน้ำน้องพลอยน้องลอยเด้บัดนี้พ่อเพิ่นยิ้มเป้ยเป้ย <laughs> เอ้ยไม่เท่ากันยิ้มหัวอ้อยอ้อยเอเนาะ
อืม
<laughs> เป็นจังได
มาแต่ไสได้เฒ่า
พักกันกินข้าวน้ำแก้มปลากับหยังเด้มื้อนี้
กับตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่ง
โดย
อาหารอาหารโปรดบ้านเฮา
อืม
ตำบักหุ่ง ตอนแรกนี่ได้หยังกินมื้อนี่
ยังบ่ได้กิน
ยังไม่ได้กินไม่ได้ไปหาก้านเขียดบ่ตอนแรก
หมดไป
มีไฟโคม
เออ หมุยไฟโคม
โดย
อืมเคยไปอยู่บ่แต่เก่า
เคย
ปีนี้ได้
ยังนะ
ย่างบ่ปีนี้
โอ้บ่มีนะ แม่ไม่ซื้อ
อ่ามาหลินน้ำน้องพลอย มาหลินน้องพลอยพี่น้องเอ๋ยน้องพลอยน้องลอย นี่บรรยากาศคำคำค่อยคำยามแรง ดีใจน้ำเพิ่นเห็นเพิ่นคุดคุมแล้วก็ดีใจ เพิ่นจะได้สร้างห้องน้ำแล้วโอ้มีผู้ใหญ่ช่วยเข้ามาแหละเนาะ เพิ่นก็มามาเยี่ยมมายามแล้วบ่
ยังบ่ได้มาพอเทื่อ
อืมเพราะว่าทางเฮานี่ก็ยังบ่ได้มาหาน้องพลอยเพิ่นแต่โดนพี่น้องเอ้ยแต่โดนโดนค่ะสิว่าแล้วก็ มื้อนี้ก็มาเยี่ยมเพิ่นตอนแรงๆ โอ้ทางแม่มาเลยเนาะ โอ้ยไปไปไปทักทายอันทางแม่น้องพลอยน้องลอยก่อนพี่น้องเลย อ่าสวัสดีสาวทานี
มาด
เลยโอ้ยบ่ได้มาเยี่ยมแต่โดนๆ เห็นนะนะคุดห้องน้ำคุดอันขี้ดินสิดอกไปเยี่ยมเบิ่งอันน้องพลอยก่อนว่าเพิ่นได้ข่าวดีว่าแต่ทางใดเด้เพิ่นคุดอย่างเด้
คุดไว้นะเขาจะคุดก็เลยเขาคุด
<laughs> ว่า <laughs> คุดสิสร้างห้องน้ำบ่
แม่น
อืม
จักจะได้บ่ได้แหละยังเงินยังบ่พอ
เออตอนนี้ถือว่า อ่ารวบรวมทุนบ่
เออ
ผู้ใหญ่เพิ่นช่วยเขามาบ่หรือจังใด
นี่นี่แหละผู้ใหญ่เพิ่นแหละ
อืม มีผู้ใหญ่ช่วยเขามาโดยตรงบ่
แม่น
โอ้ เพิ่นอยู่ทางใดอยู่ทางฝั่งไทยบ่หรือฝั่งลาวฮะ
ฝั่งไทย
อืม โอ้ดีใจน้ำสาวทานเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ยบ่ได้มาแต่โดนเนี่ยนี่แหละเนาะเพิ่นก็เปลี่ยนแปลงกันได้บัดนี้ มีผู้ใหญ่ช่วยเขามา เพิ่นช่วยเขามานี่โดนเติบหรือว่าสาวทาน
บ่ได้เห็น
ก็ยังไม่ได้โดนปานใด
อืม
ที่สี่สันไห้
ประมาณ หลังอะไรบางช่วงเขาเพิ่นอันนั้นมา
เกี่ยวข่าวนี่บ่
แม่น
โอ้ก็โดนเติบได้แต่ช่วงเกี่ยวข่าวมานี่มันก็เดือนสาม สองได้บ่สามสี่เดือนแล้วได้นี่เนาะ
แม่น
เออ ก็ถือว่าเบาภาระไปหลายแล้วบ่ เรื่องข่าวเรื่องน้ำนี่เพิ่นก็ช่วยบ่
ยังข้าวน้ำ
อืม ก็ถือว่าสิมีรุ่นเพิ่นสิช่วยทางห้องน้ำได้นี่เนาะ
แม่น
เออ
เพิ่นว่าจะได้จะได้ห้องน้ำให้น้องพลอยน้องลอยเพิ่นนะ
เอ อ เห็นอยากได้ห้องน้ำให้น้องพ่อน้องลอยเนาะอ๋อ
แม่น
เอา เอาสู้ๆคือสิได้อยู่เบิ่งนี่เห็นเพิ่นคุดคุ้มแล้วพี่น้องเลย <laughs> เออจำพ่ออันเห็นนะลูกสาวฟ้าแฝดเพิ่นยิ้มเป่ยเป่ยอยู่ เพิ่นสิได้ห้องน้ำใหม่พี่น้องเอ้ยมาดีใจนะเพิ่น เออคือว่า อันน่ะคือว่าอันน่ะสิไปบุญธาตุพนมไปบ่เมื่อกี้นี่นะ
บ่ได้ไป
จะไม่ได้ไปเลยบ่เออ
เออ ว่าสิไปอยู่ว่าเพิ่นบอกให้ไปอยู่ของบ่ได้ไป
อืม คือได้ยินนั่นแม่เฒ่าพ่อมว่าสาวท่านแล้วนัดอันน่ะผู้ใหญ่ใจบุญอยู่ทางฝั่งไทยว่ะ เฮาหาเฮาก็บ่ได้ไปคือกันเฮาก็ได้
บ่ได้ไป
เป็นคนหลายเลยบ่ได้ไปหลายปีเลย
บุญมาฮอดนะโมเราก็ไปเพื่อ
แม่น
ได้เพิ่นว่าให้ไปบ่ไปว่าย่าลูกว่าลูกก็ไปไปถิ่มลูกเด้อว่าเออบ่ไปได้เดี๋ยว อย่าถิ่มน้องพลอยน้องลอยได้อเพิ่นว่าน้องพลอยน้องลอยไปเพิ่นว่า
เออ เพิ่น อืม คันไปแล้วแม่นให้เอาไปน้ำมันบ่
อ้าวถิ่ม แม่นเพิ่นว่าให้เอาไป
เออ
ไปยันลงทิมนี้เนาะจับกันคนหลายเลยเออยันไปไปเนี่ยบ่
คนหลายเนาะ แม่นแล้วคนหลาย
เออ
อืม
เป็นกินเหล้ากินเบียร์ลูก
อ้าวเพิ่นกินเบียร์กินเหล้าเฮ้ย
ม่วนเหยเนาะ
เพิ่นจะฆ่าแม่อีกว่ะแต่แรง
อืม
เออลุงฉันนี่ก็ร้องเพลง
เออ
<laughs> นี่แต่ผู้ม่วนนะ
เออ
ตัวก็คอที่เรามาใหม่
เออที่ที่ส่งมันว่าเยอะเข้าไปก็บอกบอกบอก
เอ้อ บ่ได้มาหลิ่นน้ำเพิ่นนี่แต่โดนๆได้พี่น้องเอ้ยมาหลิ่นน้ำน้องพลอยน้องลอย แต่ พูดอะไรช่วงเกี่ยวข้าวมาเยี่ยมน้องพลอยเนี่ย
แม่น
<laughs> แล้วก็บ่ได้คอยมาถ่ายคลิปเพิ่น วันนี้ก็ อ่ามีเวลาเนี่ยก็เลยมาหลิ่นน้ำน้องพลอยก่อนว่ะเห็นเพิ่นเนี่ยคุดคุมพะนะเพิ่นคุดคุมอย่างเด้นี่
<laughs>
<laughs> เออเพิ่นสิมีแผนสร้างห้องน้ำเนาะ
แม่น
อืม วันนี้รอแต่เพิ่นซื้อสร้างอะนะเอาเงินมาเลยสร้างหินสร้างอันนั้นแล้วบัดนี้เนาะ
ช่างดินช่างชายช่างถ่อมันแหละ
สร้างท่อสร้างหยังละ
ยัง ยังไม่ได้ไปช่างว่ะ
ก็บดลายอยู่เด้เนาะสาวทานเนาะ
หมดหลายแล้ว
เดี๋ยวนี้ของยังกระแพงเนาะ
แม่นเพื่อสิได้ห้องน้ำนี่ป้าบ่ได้เป็นง่ายได้
อืมมัน เป็นสองหมื่น เป็นสองหมื่นปลาย
แม่นแล้ว
ระดับสองหมื่นพุ่นใด
เออสองหมื่นเออ
เนาะ
แม่น
เนี่ยทรายกับแพง
เพราะว่า
เอาว่าว่า ว่าว่ามันอยากเฮ็ดแล้วว่ะเอ้ยเฮ็ดจากได้ห้องน้ำว่ะ ไปถ่ายอยู่ป่าเพิ่นแหละทงนาเพิ่นแหละ
<laughs>
ลูกลำบากเพิ่นว่าฝนตก
เออ
ยามฝนแน่เนาะ
ลำบากก็หวดไปเลยแหละทงนาเขานี่นะว่ะ
<laughs> เออ
แต่อยากให้น้องพลอยน้องลอยมีห้องน้ำใช้สบายเพิ่นว่า
อืม
แต่มาพ่อก็
เพิ่นสงสารลูกสาว
เอิ้นไปยังนี้
เพิ่นสง
มาพ่อก็นี่มาที่หลังเพิ่น
อืมเพิ่นอยู่จังหวัดใดก็
ชัยภูมิ
ชัยภูมิ อืม
คนชัยภูมิ
อยู่จังหวัดชัยภูมิ โอ้เนาะ ก็ถือว่า ตามที่อะนะเพิ่น คุยนี่ก็ถือว่าโอเคอยู่ได้นี่เนาะสถานเนาะเพิ่นช่วยเพิ่นช่วยเข้ามานี่ได้หลายเทื่อแล้วบ่ล่ะ
<laughs> หลายเทื่อแล้ว
อันนี้อ๋อจ้ะ ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องเอ้ยมา เยี่ยมมายินดีน้ำสาวท่านเพิ่นเพิ่นสิได้ห้องน้ำเนาะโอ้ น้องพ่อน้องลอยสุพ่อเพิ่นยิ้มเปื่อยๆ <laughs> บ่ได้ไปอันนั้นบ่ซุมื้อนี่บ่ได้ไปหารับจ้างหยังบ่ช่วงนี้
บ่จะไปรับจ้างแห่งมันแดด
จักสิไปหาหยังเนาะ
หายขี้ก็อึดได้หายขี้ก็บ่ได้มี
แม่น
บ่ไป ไปเติงแล้วไปก็บ่ได้ได้หายขี้ก็
เออ
อยู่ไปแล้วอยู่ชื่อๆนี่แหละ
อือๆ
เมื่อหันก็ไปหากินมากินเท่านั้นแหละ
หาเขียนหาหยังกันเลยเนาะ
หาเขียดก็ มันแดดได้เดี๋ยวนี้บ่จะบ่ได้บ่มี
อืม
ก้างกลางคืน
ทางมันได้คอยหามันได้คอยหานะบางทีก็มีก็
อืม
มีชิบเช้ามาชื่อกิน
<laughs> ซื้อเอาเนาะ
<laughs> อืม
แค่ยีดอกมีผู้ใหญ่ช่วยเขามาล่ะ
อืม ช่วยอยู่
คือทางพ่อนี่กับแม่นบ่ได้พัวพันกันเลยแม่นบ่
บ่
อืม ตัดก็คือตัดเลยก็สบายเนาะ
งัวมันเข้ามาบ้านบ่
ก็สบายใจเฮาแน่
อืม
บ่มีแนวแบบว่าอะนะกวนใจกับแม่น คือเฮาตัดสินใจแล้วก็เพิ่นก็บ่มาวนกับเฮาเนาะ อืม ต่างคนต่างอยู่
อืมต่างคนต่าง
เพิ่นเลือกแบบนั้นแม่นบ่สาทาน ของเพิ่นเลือกแนวนั้นเนาะ
อืมเป็นเรื่องนั้นนั้น
<laughs> เฮาก็อยู่ส่วนเฮากับลูก
อยู่ชวนเฮากับลูกแล้วเขาจะฮอดลูกเขากับเขานั้นลูกเขา
เออ
เขาก็มาชนแล้วเขาก็มีผู้แฉผู้สาวเลย
เออต่างคนต่างไปต่างอันนั้น
ย่าเขานะ ต่างคนต่างไป
สิไปเบิ่งอันชวนน้องพ่อน้องลอยไปเบิ่งบอนเพิ่นคุดอันห้องน้ำก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
ไป <laughs>
เลย อ่าย่างมาเบิ่งห้องน้ำน้องพ่อน้องลอยก่อนบัดนี้ คุ้มห้องน้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เพิ่นคุดคุ้มห้องน้ำไว้เพราะว่ามีทางผู้ใหญ่ช่วยทาง ครอบครัวของน้องพ่อน้องลอยเนาะก็ดีใจน้ำเพิ่นทุกคนเลย เพราะว่ามาแต่ก่อนนี่ก็ น้องพ่อน้องลอยนี่ก็เงาเงาๆมาชุดนี้โอ้เพิ่นยิ้มเปื่อยๆสมพอ คุณ ป้าเถอะเรียบร้อยเป็นบ่น้องพลอย
โดย
อืม เรียบร้อยเรียบร้อยพี่น้องเลยห้องน้ำอันนี้ก็ห้องน้ำเนาะใกล้กันพอดีเลย จ้างบ่ลูกอันนี้
โดย
เท่าไดนี่
พันหนึ่ง
พันบาท
โดย
โอ้ถ้าเป็นเงินกีบแล้วเขาก็หกแสนกว่ากีบเนาะ
โดย
อืม สวนผักจะบ่นั่น
โดย
มีอย่างในสวนผักจะนะไปไปเบิ้ง
วัวกะ
คือตายไปแล้วเหลียวไป <laughs> ไปโทษหลายเมื่อ <laughs> ใส่น้ำใส่น้ำอยู่ใส่
หนึ่งเอา
โยมเอานี่ว่ามาโหดนะลูก
โดย
เออ
ตายไปแล้ว
ใส่คือคือคือเงาเงาแท้ผักนี่คือบัวซืนแท้
มันตายแล้ว
อืม
แม่เขามากิน
เออ
ตอนแรกมาเชื่อ
ได้งามอยู่ได้ผักบัวกะ ผักแกงบัวละพาบ่นะ เป็นบ่
โดย
งามเนาะผักบัวละพาเนาะ
น้ำยังไม่ได้หด
เออผักกันยมฮอดหลายสองสาวเลย คันว่าน้ำสางนี่คันว่ามีอันนั้นใด หรือว่าเฮาซื้อใดมาใส่นี่ก็ได้บ่นี่
โดยได้ปุ่มก็ได้
เออ ใส่ได้อยู่ละว่าบัดนี้นะมันก็ใส่อยู่ละเด้เนาะ อันนี้เป็นครอบครัวของน้องพ่อน้องร้อยพี่น้องไอ้เฮือนเพิ่น พา พายังก็พากระจาดวะนะ
ใส่กระปะ
พากระจาด อ่าเย็นดีเนาะว่ากระตาดเนาะ <laughs> แต่ว่ายามยาม ยามฟ้ายามฝนได้น้องพลอยเนาะ <laughs> โหดปั่นเตาแล้วบ่ <laughs> อ่าพี่น้องเอ้ยมาลิ่นน้ำน้องพลอย
เอ้ยพอไปหนุนน้ำไม่พาหัวปะ
ยามแรงๆหยมน้ำบ่
ไว้เผา
หยมน้ำมันนึ่งข้าวแล้วบ่ลูก
ยัง
บรรยากาศยามแรงๆเด้อพี่น้องเอ้ย มาเยี่ยมยามครอบครัวน้องพลอยน้องลอยพี่น้องเอ้ยอุ้ยเปลี่ยนแปลงหลายเพิ่น เพิ่นมีผู้ใหญ่ช่วยเข้ามาเนาะก็ดีใจน้ำเพิ่น โห
เราดูสมัยดูมันได้เลย
เย็นดีได้ตารางเพิ่นนี่เนาะ
เย็นเย็นอยู่ทำ
โอเคพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เด้อเนาะเมื่อนี้ก็มาเยี่ยมมายามน้องพลอยน้องลอยเป็นที่เยี่ยมห้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่า อ่าทางครอบครัวของน้องพลอยน้องลอยตอนนี้ถือว่าอ่ามีใบหน้า ยิ้มแย้มแจ่มใสทุกคนเลยเนาะเพราะว่ามีผู้ใหญ่ช่วยเพิ่นเข้ามาโดยตรงทุกคนเลย ก็คือต่อไปนี่ก็คือสิ อ่ามีการสั่งห้องน้ำเนาะจังใดก็อ่าแม่น้องมินตาสิมาอัปเดตให้เบิ่งทุกคนเลยเนาะว่าอ่าสิเป็นจังใดต่อไปโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ อาสิประมาณนี้เนาะขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนที่เข้ามาติดตามรับชมพี่น้องเลย อ่าสำหรับคลิปนี้เนาะ สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี